สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ BearBie Productive วันนี้ก็มานอกสถานที่ ในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัว ความรู้ของ IF เพราะว่า จากที่คนได้รู้จัก IF มาเป็น เวลาพอสมควรแล้ว แล้วก็ IF ได้รับความนิยมมาก แต่ว่าก็ยังมีบางคนที่ยังมีความรู้หรือความเข้าใจหรือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่อง IF วันนี้ก็จะมาสรุปกันเกี่ยวกับเรื่อง IF ห้า ข้อ ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้หรือยังเข้าใจผิด แต่ก่อนที่จะไปพูดกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เรามีให้ เรากลับมาพูดถึงเรื่อง IF กัน ตามที่คนส่วนใหญ่ได้รู้ว่าการทำ IF มันคือการลดน้ำหนัก แต่จริงๆแล้วเนี่ย IF เนี่ยมันมีประโยชน์อีกมากมายที่ คนไม่ค่อยได้พูดถึงกัน แล้วก็ยังมีความเข้าใจผิด วันนี้ก็เลย จะมาสรุปให้ฟัง เริ่มจากข้อที่หนึ่ง ข้อหนึ่ง IF ไม่ใช่การอดอาหารตามที่ทุกคนเข้าใจ แต่ว่ามันเป็นการจำกัดในช่วงเวลากิน ให้เราเกิดมีปรากฏการณ์บางอย่างกับร่างกาย ที่มันเป็นประโยชน์มหาศาล เนื่องจากการกำหนดเวลากินเป็น เป็นช่วง มันจะทำให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาบางอย่าง มันเกิดการกระตุ้นให้เซลล์หรือฮอร์โมนบางอย่างมาช่วย ทำให้ร่างกายมีสุขภาพดีขึ้น ข้อสอง ประโยชน์ของการทำ IF ที่มีการแพร่หลายแล้วทำให้ทุกคนได้รู้จักจริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากประโยชน์ของการลดน้ำหนัก แต่เกิดจากการ ที่กลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่ง นำการทำ IF มาใช้เพื่อในการแฮกสมอง ซึ่งกลุ่มคนนั้นก็จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในซิลิคอนวัลเลย์ ถ้าจะพูดให้ทุกคน ได้เข้าใจ ว่าซิลิคอนวัลเลย์คือพื้นที่อะไร จริงๆแล้วมันก็คือพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของบริษัทอินเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Google บริษัท Microsoft หรือบริษัท Facebook ที่ทุกคนได้รู้จัก ซึ่งกลุ่มคนพวกนี้จะเป็นกลุ่มคนที่ต้องใช้สมองแล้วก็ต้องใช้ความคิดที่จะ ที่จะสร้างนวัตกรรม แล้วก็สร้างให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ จึงได้นำ IF เข้ามาช่วย แล้วก็แพร่หลายไปยังบุคคลที่เป็นผู้บริหารใหญ่ๆ เป็นพวก ซี อี โอ ของบริษัทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในไทยเราก็ตาม ก็จะมี ซี อี โอ หรือผู้บริหารระดับสูงของประเทศไทยที่ได้นำการทำ IF มาช่วยในการทำให้สมองดีขึ้น แล้วก็มาพัฒนาบริษัทของตัวเองให้ดีขึ้น ข้อที่สาม สูตรของ IF จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่ สิบหกแปด หรือ เยี่สิบสี่ สี่ หรือว่า ห้าสอง ก็คือกิน ห้า วันแล้วก็อด สอง วัน แต่ยังมีสูตรที่เขาใช้กันนอกเหนือจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำ fasting ใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้ประโยชน์ของการทำ IF ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เกิดผลดีกับร่างกายมากขึ้น ข้อที่สี่ ตามที่ทุกคนเข้าใจว่า IF มันเป็นการลดน้ำหนัก แต่จริงๆแล้วมันยังเป็นการช่วยรักษาร่างกาย ให้ร่างกายได้มีสุขภาพดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของโรคเบาหวาน เนื่องจากการทำ IF เนี่ยก็จะมีช่วงที่ทำให้ร่างกายมีการปรับระดับอินซูลินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จึงทำให้โรคเบาหวานมันดีขึ้น โรคหัวใจก็เช่นกัน เนื่องจากช่วง fasting ร่างกายไม่มีอาหารที่มาเผาผลาญ เพราะฉะนั้นการเผาผลาญที่มันเกิดขึ้น ก็คือมันจะนำพลังงานที่ถูกสะสมไว้ ไม่ว่าจะเป็นไขมันใต้หน้าท้อง การทำ fasting มันก็จะช่วยให้ไขมันที่อยู่ตามร่างกาย แล้วก็ที่ค้างค้างอยู่ในเส้นเลือด มันถูกสลายไป จึงทำให้เกิดปัจจัยที่ช่วยลดการเกิดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด และก็ลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจ ส่วนโรคมะเร็งจริงๆ ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แน่นอน หรือยังไม่มีผลวิจัยทางการแพทย์ที่มีความแพร่หลาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว การทำ IF หรือการทำ fasting ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง เนื่องจากช่วง fasting มันก็จะมีการเข้าไปนำพลังงานที่ถูกสะสมหรือเป็นเซลล์เก่าๆ เป็นเซลล์ที่ค้างค้างอยู่ในร่างกาย เอามาเป็นพลังงานทดแทน มันก็จะทำให้เซลล์ต่างๆนั้นได้มีการสลายไป แล้วก็ลดการเกิดอนุมูลอิสระในร่างกาย มันก็จะเป็นผลทำให้ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งได้ ซึ่งในอนาคตผมก็เชื่อว่าผลวิจัยของ IF ที่เกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งก็จะชัดเจนขึ้นในอีกไม่กี่ปี ข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย IF คือยาอายุวัฒนะ และก็ยาทำให้เราหน้าเด็ก เนื่องจากช่วง fasting ที่เราทำ IF มีปฏิกิริยาที่ไปช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดการอักเสบภายในร่างกาย ซึ่งถ้าอนุมูลอิสระน้อยลง แล้วก็การอักเสบของร่างกายมีน้อยลง ก็จะทำให้เรามีผิวพรรณที่ดีขึ้น แล้วก็ทำให้เราหน้าเด็กลง ทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า ข้อหลักๆที่อยากจะมาพูดให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับ IF ที่ทุกคนได้ทำกันอยู่ ว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากกว่าการลดน้ำหนัก ส่วนการทำ IF ก็อยากให้ทุกคนได้ไปศึกษาแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมในการทำ IF ว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้าง แล้วสิ่งนั้นก็จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักมากขึ้น ไม่ใช่แค่การลดน้ำหนัก แต่เป็นการทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้น แล้วก็มีอายุยืนยาวดี แล้วก็มีอายุยืนยาวขึ้น ได้อยู่กับคนที่คุณรัก ได้ยาวนาน สุดท้ายก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เรามีให้ สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ